อันนี้เป็นทริปรับน้องนะคะ ม้าขาวรุ่นที่ 6 ค่ะ อยู่ที่ปราณบุรีจังหวัดอะไรวะ
ประจวบ
ประจวบนะ เรามาที่นี่เรามาพักกันที่ปานซีวิวกิจกรรมตอนนี้ที่เราจะทำต่อจากเนี้ยประมาณสักบ่าย 2 โมงรับน้องรุ่นเนี้ยตอนรุ่นเนี้ยปีนี้ มี4 คน นะคะ
ที่จะเข้ามาใหม่ว่าพวกเราจะ อดทนได้ไหมเพื่อจะไปอยู่กับเรานะครับ
มึงเดินไปไหน
เรา มาด้วยกันมาด้วยกันรับผิดชอบร่วม วันนี้จะเป็นการวันทดสอบ อันนี้คือน้ำใจจากพี่ๆนะครับ4 คนนะครับแบ่งกัน
เหนื่อยแล้วกินน้ำก่อนค่ะ
ให้หมดนะครับ แล้วไม่รู้นะ ไม่รู้นะผมกินให้หมดอ่ะถ้าไม่หมดก็ขึ้นมาไม่ได้
ไม่เป็นไรกลับมาใหม่ได้กลับมาใหม่ได้กลับมาใหม่
ทุกคันนะครับทุกคันเลย
แล้วจำทะเบียนรถแต่ละคันมาให้บอกผม คุณจะวิ่งกี่รอบก็ได้ แต่คุณต้องบอกทะเบียนให้ถูกต้องทุกคัน นะครับ
โอ้โหเหี้ยอะไรแต่ตูดกูเหนียวที่ผ่ายเลยเนี่ย
อุ้ย มีน้ำอะไรด้วย
เหี้ยทำอะไรต้อง
ไปว่าไอ้บี้นะ
มีใคร
ม้าขาวเนี่ยเกิดมาน่าจะ7 ปีปีนี้นะครับ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ถนนลูกรังว่างทางไกล พวกเราจะไปมาขาวไม่พอ
เลยมา
เขาเขตข้ามข้ามน้ำข้ามทะเลพี่น้องมาขาวไม่หวั่น ช่วยเหลือเกื้อกูลทำบุญแบ่งปันผูกพันใจรักสามัคคี มาขาวรักกันรักกันเดินทางสร้างสรรค์ทำความดี
มาขาวควบไปทั่วปัตภี ทุกที่ที่มีถนนมาขาวรักกันรักกัน มีหนึ่งฝันจากร้อยพันผู้คน รวมพลังศรัทธาสู่ประชาชนเครื่องยนต์พาหัวใจใส่กงล้อ White Horse White Horse.
เราไม่ใช่พระเอกในหนัง เราไม่ใช่คนดังใหญ่โต เราไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ ที่โชว์ทำเกเร เอาเท ไรสาระ มาเขาไปถึงก็หนึ่งความคิด
ขอบคุณปานครับขอบคุณ
คือจิตสาธารณะ ฉายามาขาวย่อมมีนัยยะ คือความเป็นพระเอกอยู่ในใจนี้ มาขาวรักกันรักกัน เดินทางสร้างสรรค์ทำความดี